โอเคนะครับ สวัสดีครับผม แล้วก็วันนี้ก็มาเจอกับผมเอกแล้วนะฮะ กับช่อง You SK นะครับผม แล้วก็วันนี้พี่จะมาสอนวิธีการนะครับผมสำหรับใครที่ไม่สามารถเข้าดิสได้นะครับผมก็คือใส่รหัสถูกต้องแล้วใส่ Gmail ถูกต้องแล้วแต่มันบอกว่า Gmail ผิดนะครับผมวิธีแก้นะฮะ เดี๋ยวทำตามคลิปเลยนะครับผมพอเวลาเราใส่ Gmail เนี่ยเราล็อกอินเข้าไปปุ๊บเราล็อกอินไม่ได้นะฮะทั้งทั้งที่ Gmail มันถูกแล้วนะครับผมแล้วก็วิธีแก้ก็ทำตามนี้ได้เลยนะครับโอเคนะครับก่อนอื่นเราเข้าดิสไปก่อนเลยนะครับโอเคแล้วก็กดที่เข้าสู่ระบบนะฮะนี่นะครับผม Gmail ของพี่นะฮะผมก็คือแบบว่าพี่ใส่ถูกแล้วนะแต่ดูตอนเดียวนะครับผมพี่ขอใส่พาสก่อนนี่พี่ใส่พาสเรียบร้อยแล้วนะครับผมแล้วพี่จะกดเข้าสู่ระบบนะฮะเฮ้ยของพี่เข้าได้เฉยว่ะโอเคนะครับสำหรับใครที่แบบว่าเข้าไม่ได้นะครับผมให้เราทำตามวิธีนี้นะครับผมให้เรากลับมาที่ตรงนี้นะครับ Gmail นะครับผมพอเราเข้า Gmail เนี่ยมันจะให้เรายืนยันนะครับผมยืนยันที่ Gmail นะครับผมว่าเราได้เข้าสู่ระบบนะครับผมก็คือนี่นะครับของใครนะครับผมเวลาเข้าดิสนะฮะแล้วก็มันบอกว่า Gmail ผิดพลาดนะครับผมให้เราเข้าไปใน Gmail นั้นนะครับที่เราสมัครดิสนะฮะและมันก็จะมีข้อความประมาณนี้นะครับผมก็คือ Discord นะครับยืนยันเข้าใช้นะครับผมให้เรากดตรงนี้นะครับผมพอเรากดเข้ามาเสร็จนะฮะให้เรากดที่ยืนยันเข้าสู่ระบบนะครับผมพอเรากดเข้าไปเนี่ยให้เรากลับไปที่หน้า Discord เหมือนเดิมนะครับผมแล้วก็กดเข้าสู่ระบบนะฮะถ้าเรากดเข้าสู่ระบบยังไม่ได้อีกนะครับผมแล้วมันบอกว่า Gmail ยังผิดพลาดนะผมให้เราเข้า Gmail แล้วก็กดแบบนี้นะครับผมซ้ำๆนะครับยืนยันเข้าสู่ระบบจนกว่ามันจะเข้าได้นะครับผมตอนแรกเนี่ยพี่ก็เข้าไม่ได้นะผมพี่ทำอย่างเงี้ยสลับกันไปมานะครับผมประมาณ สี่ห้ารอบนะครับผมจากนั้นพี่ก็สามารถเข้า Discord ได้ตามปกติเลยนะครับผมก็ประมาณนี้เลยนะครับผมแล้วก็ถ้าใครทำได้หรือไม่ได้นะครับผมฝากคอมเมนต์ใต้ล่างคลิปนี้หน่อยนะครับผมแล้วก็ถ้าใครเห็นคลิปนี้มีประโยชน์ก็ฝากกดไลค์กดแชร์แล้วก็อย่าลืมกด Subscribe ด้วยนะครับผมแล้วก็คลิปหน้าอยากให้พี่ทำคลิปเกี่ยวกับอะไรนะฮะแก้อะไรก็สามารถคอมเมนต์ใต้ล่างคลิปนี้ได้เช่นกันนะครับผมแล้วก็วันนี้พี่ก็ขอตัวลาไปก่อนนะครับสวัสดีครับยาฮู